ตรงนี้นี่คืออ่างล้างจาน ประเด็นหลักๆเลย ประเด็นหลักๆเลยมันก็คือหนึ่งรูปแบบของการเดินท่อ
ใช่ใช่ครับผมไม่รู้ว่าตอน
อืม
ช่างมาเดินมาเดินยังไง
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าจะเดินลักษณะหักเก้าสิบแบบนี้มันต้องเป็นท่อน้ำดีเท่านั้น
อืมฮึ
นะ
อืมฮึ
ท่อน้ำดีเนี่ยคุณจะเดินหักแบบไหนก็ได้เพราะมันมีแรงดัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ท่อน้ำทิ้งต้องเดินเขาเรียกว่าต้องเดิน slope
สโลป อ่าฮะครับผม
แต่พอทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยไขมันเนี่ย นี่คือของคุณไม่มันอยู่บนดินน่ะ
ใช่ใช่ครับ
นะ เรามองเห็นน่ะวิเคราะห์ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
slope มันไม่มี
ใช่ใช่ผมว่ามาเพิ่งมาเห็นตอนมาลื้อกันเนี่ยแหละครับ
อืมพอ slope มันไม่มีปั๊บเนี่ยไขมันมันอยู่ได้ตรงนี้อ่ะหนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหมแล้วชุอ่ะในเริ่มแรกสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่ม
ใช่ใช่ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงเนี้ย ใช่ใช่
ถมขึ้นมาถึงตรงนี้
ใช่
อ่า นะแล้วก็จะไล่กินมาแต่ลง
ใช่ใช่
กองอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนเลยไม่ออก
ใช่ใช่ครับ
แต่น้ำอ่ะโอเคพอไขมันมันเพิ่มตัวขึ้นจากระดับพื้นคือสมมติว่าระดับพื้นอยู่นี่
ใช่
อ่าระดับพื้นอยู่นี่แล้วไขมันก็เริ่มก้อนก่อตัวขึ้นมา
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วพอน้ำไหลมาก็ต้องล้นจากไขมันก่อนแล้วถึงจะไหลออกผ่านออกไปได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยไขมันคือเส้นนี้ทั้งเส้นตอนเนี้ย
ใช่ผมคิดว่าประมาณอันนี้เหมือนกัน
หลักวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ
ง่ายๆ
ใช่ใช่แต่ผมว่าอยากรู้ว่าเราจะแก้กันยังไงเฉย
หลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆคิดได้ง่ายๆอ่ะ คุณไม่ได้ยากกับการเคลียร์
ครับ
คุณสามารถให้ช่าง
เดินใหม่
เดินใหม่โดยการ ยกระดับ นะครับ
ยกท่อขึ้นมา
ยกท่อขึ้นมานะครับตอนนี้คุณมีพื้นที่ยกขึ้นมาได้ถึงตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ยกไล่ระดับ slope ลงไป
อือฮึ
อ่ายกจากตรงนี้ตำแหน่งตั้งแต่ตรงนี้ แต่ตัวเนี้ยมันติดปัญหาตรงท่อประปา โอเคท่อประปาให้คุณหักปรับมาด้านนี้
อืม
นะครับแล้วขึ้นด้านนี้แล้วมาเข้าอย่างนี้
อืม อืม
นะอ่าปึ๊บ
ได้
นะ นี่แล้วก็เข้าด้านนี้ซึ่งมันจะไม่บังท่อนี้แล้วใช่ไหมถ้าจะบอกว่าเอ้ยบังท่ออ่าโอเคก็ปรับปรับมาด้านนี้แล้วขึ้นด้านนี้
อืม สมมติว่าถ้าเราเราเออเราท่ออย่างเดิมอยู่แต่เราซื้อตัวถังเก็บไขมันเอาไว้ใน
ถังเก็บไขมันไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยใช่ไหม
เพราะถังเก็บไขมัน ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอแล้วเดี๋ยวก็เอาไปเอาไว้เป็นความรู้ของให้คนอื่นเขาด้วยนะ
ได้ได้ครับได้ ได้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  ได้ได้ครับ
เอ่อคือถังดักไขมันไม่ได้ช่วยอะไรถังดักไขมันช่วยเพียงแค่เก็บเศษตะกอนในเบื้องต้นก่อน
อืม
เมื่อน้ำเข้าออกจากถังดักไขมันมาแล้วปริมาณน้ำที่ไหลออกถังจากถังดักไขมันไม่ได้มีความแรงพอที่จะดันไขมันหรือดันเศษตะกอนที่จะไหลออกจากท่อ
อืม อืม
นี่คือหลักความคุณเปิดน้ำเยอะๆเพื่อให้ถังดักไขมันเนี่ยมีการรับน้ำในปริมาณมากๆก็เหมือนเขื่อนล้นฝายล้นน้ำถูกไหมครับมันจะช่วยได้
อืม ครับ ครับ
แต่ปกติเราล้างจานผมถามว่าเราล้างน้ำอาบนะเหมือนน้ำอาบน้ำไหม
อ่าฮะ
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับถังดักไขมันจะช่วยได้แค่เบื้องต้น
ใช่ครับ ใช่
ในการรับเศษตะกอน ใช่ไหมครับ ง่ายต่อการทำความสะอาดง่ายต่อการเก็บ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับสุดท้ายถ้าน้ำไหลช้าๆ ไขมันก็ไปสะสมแล้วก็เริ่ม
ก่อน
ก่อตัวที่ท่อเส้นท่ออยู่ดี
ใช่ ครับ
อยู่ที่เรื่องของ เอ่อสุขนิสัยของผู้ใช้งานมากกว่า
ครับ
หรือจะมีความเข้าใจว่า เราต้องหนึ่งเก็บเศษอาหารออกจากจาน
ครับ
เช็ดจานก่อนซึ่งมีกี่คนจะทำ
ใช่
ใช่ไหมครับอ่ะโอเคมันก็เลยมาเป็นหน้าที่ของช่างแก้ท่อตันแต่ช่างแก้ท่อตันอ้าวมาทุลงแล้วครับพี่น้ำออกแล้วนะครับจบ มันก็เป็นอยู่แค่นี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม เขาจะคอยแบบหยอดโซดาไฟไปทุกทุกเดือนอย่างเงี้ยมันจะช่วยไหม
โซดาไฟ มันจะก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์
อ่า
ซึ่ง เอ่อ มันมีปฏิกิริยาเคมีกับน้ำเมื่อเจอกับน้ำมันจะเกิดความร้อน
อ่า อ่า อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ ถ้าเราหยอดโซดาไฟลงไปในลักษณะเป็นเกล็ด
อ่า
แน่นอนครับมันจะไปทำปฏิกิริยาต้นทางตำแหน่งที่หยอดนั่นแหละ
อ่าฮะ
และมันจะเกิดความร้อนสูงเป็นร้อยร้อยองศา
อ่าฮะ
ทำให้ท่อ พี วี ซี หรือพลาสติกตรงนั้นก็จะละลาย
อ๋อ
นะครับอ่ะเกิดความร้อนสูงผมถามว่าผ้าพลาสติกคออ่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทนไม่ไหวมันละลายท่อบางที่บี้เป็นรูปทรงของดินที่กดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าท่อถูกเชฟมีเชฟอยู่ก็ไม่เป็นอะไร
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นท่อลอยใช่ไหมครับ ท่อลอยก็จะมีการแอ่นตัวตามน้ำหนักของน้ำที่คาอยู่ในท่อเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ยิ่งทำให้กลายเป็นเกล็ดตกท้องช้างขึ้นไปใหญ่
อ่าฮะ ครับ
นะครับจะใช้โซดาไฟต้องใช้โซดาไฟแบบน้ำแต่การละลายไขมันด้วยโซดาไฟน้ำเนี่ยมันจะทำให้การละลายเนี่ย ละลายไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันจะมีการไหลตลอดเวลา
อ่าฮะ
ถ้าท่อเราไหลได้
อ่าฮะ
มันจะไหลผ่านออกไปเลย
อ่าฮะ นึกออก
ใช่ไหมมันไม่ได้แบบว่าเป็น
อ่าอ่าอ่า
solution ที่เหนียวเหนียวข้นๆแล้วก็ค่อยกินไปเรื่อยๆไม่ใช่
อ่า อ่า อ่าอ่า
ทุกคนจะคิดว่านอกจากว่าอ่ะโอเคถ้าบอกว่ามันตันแล้วน้ำไปตันผมถามว่าน้ำสมมุติว่าบางคนเนี่ยท่อเขาลงท่อใหญ่แล้วเอาโซดาไฟเข้าไปใส่
อ่าฮะ
เทเป็นถุงเลยโอเค บอกว่ารอครึ่งชั่วโมงผมถามว่าคุณกว่าที่มันจะละลายตรงนั้นเนี่ย แล้วมันจะวิ่งเข้าไปทั้งเส้นท่อของคุณนะมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่
นะ
อ่า
สู้ถ้าเกิดว่าคุณทำให้เทโซดาไฟน้ำด้วยความเข้มข้นเรียบร้อยแล้วแล้วเทลงไปในท่อ
อืม
ความยาวท่อคูณปริมาตร
อืม
ใช้โซดาไฟกี่ถุง
อืม
อ่าหนึ่งสมมติหนึ่งถุงหนึ่งกิโล
อืม
ท่อหนึ่งเส้นยาวสี่เมตรท่อเมตรนะ
อืมอืม
อ่า คุณต้องใช้โซดาไฟกี่ถุงแล้วหลังจากนั้นทำให้เขาละลายแล้วใส่เข้าไปในนะ
อืม
และคุณต้องทำให้น้ำนั้นน่ะ มีโซดาไฟ
โอ้ อ่า
คือเหมือนกลัวน้ำในท่อนั้นเพื่อให้โซดาไฟไปกัด
อ่าอ่าครับนึกออก ครับ
แต่เขากัดเขาไม่ได้กัดประเภทแบบกัดออกหมดเขากัดแค่ส่วนที่เขาสามารถกัดได้
อืม
น้ำก็จะลงแต่ลงแค่อาจจะผิวผิว
ครับ
แต่ไอ้ก้อนถ้าดูวิดีโอล่าสุดของผมได้ได้ชมวิดีโอล่าสุดมาหัวลำโพงใช่ไหม
ดูดูอยู่ครับ ดูอยู่ครับ
เขาใส่โซดาไฟกันขึ้นกลับบ้านมาถึงเนี่ยแขนผมเจ็บไปหมด
อืม
อันตราย ขึ้นมานี่เป็น
เหมือนมันลงไปแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วมันก็มันก็ยังมันเหมือนจะมีอะไรตันอยู่ข้างใน
ถูกครับแล้วยิ่งถ่ายใส่โซดาไฟเกล็ดแล้วจบเลย
ผมมาใส่เกล็ดด้วย
โซดาไฟเกล็ดนี่ โซดาไฟใส่เกล็ดเนี่ยบางทีถอดออกมาเป็นปลั๊กเลยเป็นลักษณะตรงนั้นน่ะ อืม อืม น้ำ น้ำ ไปเรื่อยๆ
อันนี้ปลายจะไปออกฝั่งนู้นเลยไหมครับ
นี่ตรงไปด้านผมยังผมหาข้อต่อครับผมหาจุดต่อกลางอยู่
อันนี้แหละท่อละ อืม
ผมหาจุดต่อกลางอยู่ เดี๋ยว
นั่นครับ
แป๊บนึงขออนุญาตตั้งก่อนภาพมันสว่างมาก ผมปรับโหมดกล้องมันใหม่ไงโหมดเป็น เดี๋ยวแป๊บนึง โหมด เอ้ยโหมดไหน เมนู เอ่อ วิดีโอพารามิเตอร์ select full เอาเดี๋ยวดูซอฟดิ
ไม่มี ข้อต่อ
ข้อต่อ ข้างบนไม่มี โอ้
ตอนนี้ละอันนี้พลิกไปทางไหน
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยครับ ขึ้นด้านบนไปแล้วครับอ่ะลองติดกล้องวาง
ไม่ลงถังไขมันด้วย
อ่ะ ดูใหม่เดี๋ยวผมตั้งมอนิเตอร์ใหม่อ่ะ ดูใหม่นะ ตัวนะครับ
ครับ
ดูนะ เมนูวิดีโอมอนิเตอร์ปึ๊บ ไปที่ custom โอเค โอเคอ่ะ ปกติผมใช้ custom ไง นี่เข้าไปแล้วนะไม่มีทางแยกนะนี่จากตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีทางแยกตรงๆเลย
ครับอันนี้ตรงๆครับ
ไม่มี ด้านบนไม่มีทางแยกเลยเลยนี่คือข้างล่าง
ครับ
อ่าอ่า
นึกออกครับ
อ่าตอนนี้ข้างล่างละพลิกมาละ
อือฮึ
ต้องพลิกมาละ มีไหมสามทาง ไม่มีเลย
ครับ อันเนี้ยสามทางมันเป็นสามทางใช่ไหมครับไอ้ที่ข้อต่ออันเนี้ยครับ
ใช่ ใช่ ไม่ไม่ไม่สามเอ่อสองข้องอธรรมดาแบบท่อต่อต่อท่อธรรมดา
ข้องอเลยครับ
ไม่อ่าตัวเนี้ยไม่มีท่อบนไม่มีเห็นอะไรเลยป่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นแค่ท่องอธรรมดา แล้วก็ส่วนดัน อืม
อืม
อืม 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 ไม่มีอะไรแล้วครับ
อืมแล้วก็ ตอนนั้นมันตอนนั้นที่ไขมันมันเต็มเพราะอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยครับ คือมันไปทางนี้อย่างเดียวเลยครับ
อืม
แล้วก็ลงบ่อ
จากนี่มาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เหมือนอันอันจากอันนี้มาใช่ไหมครับ
ใช่จากเนี้ยวิ่งมาปุ๊บมาเข้าด้านนี้มาเข้าด้านนี้
อืม แล้วก็จุกลงนะ
เพราะจากตรงนี้เนี่ยมันหัก
อืม
หักเข้าไปไม่มีไขมันออกมาเลยนะถ้ามีไขมันกองที่เส้นท่อให้เราบ้างนี่ยังโอเคนะ
ครับ
อันนี้คือถ้าต่อแบบนั้นถ้าต่อตรงๆนะแล้วต่อถูกต้องนะ
ครับ ครับ
การต่อถูกต้องโอเคก็คือการเอาปลายท่อกับปลายท่อชนกันจะแบบไหนก็แล้วแต่เราไม่ว่ากัน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ แต่อย่างน้อยจากการใช้งานของคุณจะต้องมีไขมันไหลบนเส้นท่อบ้างสิ
ใช่ใช่ครับ เพราะแต่ก่อนอะน้ำมันยังไหลนะครับ
แต่นี่มันไม่มีไขมันคาบนเส้นท่อให้แม้แต่นิดเดียว
ตอน ไม่มีเลย ใช่ครับ คราวนี้แหละเราอยากรู้ว่า
อ่า
เราต้องเริ่มจากฝั่งโน้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะต้องเริ่มจากฝั่งนั้น
ครับ
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวคุณถึงจะรู้ว่าปุ้งที่ออกที่บ่อนู้นหรือเปล่า
ใช่ครับ มันวิ่งพุ่งไหนใช่ครับ ถ้าออกบ่อนี้นี่ต้องเดินใหม่
หากิ้ง
ใช่นะครับ
หากิ้ง
ได้ครับลองดูเลย ยังไงใช้กล้อง work สุดละ ถ้าไปโผล่ถึงดัก ตรงที่ดักไขมันก็ชัวร์เลย
หากิ้ง ใหม่กิ๊ก
ใช่เพราะว่าผมผมไม่เคยใช้เลยครับ
อืม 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 อืมเฮ้ยมันไปไกลจังอ่ะ ไกลจังนะ พี่พี่ลองลองไปแล้วไหม ไม่ทราบ
อืม
นะไม่ทราบว่าไม่ไม่ทราบว่าปิดไปแล้วหรือยังแต่แน่ๆเลยคือ ดินเข้ามาอยู่หน้าท่อ
ครับ
นะเดี๋ยวผม record นิดนึง อ่าโอเค ตอนนี้เนี่ยระยะเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูระยะกัน นะอ่ะโอเค เอา มาไว้ตรงนี้ก่อนแล้ว
แล้วเสร็จแล้วก็เอากล้องลง
อืม
ดำปี
มีแต่ดิน ขึ้นแล้ว
ไหนครับตรงเนี้ยได้ยินเสียงตรงเนี้ยนะ
อืม
ได้ยินเสียงตรงเนี้ยครับ
ครับผม อืมมาแล้วครับ
พี่มาดูพี่จ๋ามาดูนี่
มาแล้วครับ
ไขมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม มันอุดอยู่ตรง
ข้อนี้
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ไหลมาเลยตั้งแต่ล้างถังมาตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับ
มันก็เลยดันออกที่ท่อตรงนั้น
ผมอาจอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่เขามาทะลวงอ่ะเขาทะลวงอย่างเงี้ยแล้วมัน
ดันเข้าไปเป็น
มันตรงนั้นมันมีอีกแล้วมันก็ไปประกบอยู่ตรงกลาง
นึกถึงภาพเมื่อกี้ครับที่ผมบอกลูกค้าได้ไหมเมื่อกี้ผมบอกเป็นรถแทรกเตอร์อ่ะ
อ่าอ่านึกออกครับ ครับใช่ใช่ ห้องวะ แต่มันจะไม่ลีกกลับไปย้อนไปที่แท้งใช่ไหมครับ
ไม่ครับผม ต่อไม่ดีรูปแบบการต่อต่อไม่ถูกต้องไม่ slope หักไปหักมา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ผมว่าอยู่เหมือนกันครับ
ก้อนใหญ่
ถ้ามันหมดมันจะเป็นน้ำใสๆเลยถูกไหมครับ
มีแมทเอ่อมีคอมเมนต์มาถามในวิดีโอไปเลยนะเอ่อ ครับก็มีคอมเมนต์มาถามอยู่เรื่อยๆนะครับว่าสายเนี่ยซื้อที่ไหน นะครับอันนี้ถ้าถ้าถ้าผมเป็นพ่อค้าผมก็จะบอกว่า อ่าที่ผมมีขายแต่สำหรับผมเป็นผู้ให้บริการอันนี้เขาเรียกความลับทางการค้า <laughs> แต่ถ้าเป็นสายธรรมดาไซส์ใหญ่ๆก็มีทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็ตามมาตรฐานว่าซื้อกันตามราคาเนาะอ่าแต่ที่ที่เราใช้เนี่ยเราต้องใช้ของที่แบบ คุณภาพสูงอ่ะเพราะไม่งั้นเราให้บริการไม่งั้นจะก็ต้องซื้อกันบ่อยๆ
ใช่
เริ่มดีขึ้นแล้ว
แล้วแล้วถ้าลูกค้าทั่วๆไปจะมาซื้อในราคาตัวนี้ผมว่ามันก็ไม่
ค่อยดีขึ้นแล้ว น้ำ
มันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเขาคงจะไม่ซื้ออะไรที่มันราคาสูงเกินไป
ยังไม่ ล้างมือ พอกันนะ
ถังไขมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ทั้งเนี่ยมันก็ดีที่สุดแล้วเนี่ย
ถังอันนี้ดีที่สุดใช่ไหมแต่ผมซื้อแบบซื้อตัวเล็กไปเพื่อ
ดีที่สุดแล้วครับผม เพื่ออะไร
ข้างล่างซิงค์เนี่ยไม่ไม่โอเค
ไม่โอเคครับผม
ตอนแรกผมก็กะแบบว่าพาทำนี้เสร็จก็ซื้อถังไขมัน มาไว้ตรงซิงค์เพื่อเพื่อตักขึ้นมาก่อนรอบนึง เราควรตักไขมันขึ้นทุกทุกกี่เดือนนะครับ
ไขมันทุกตักทุกๆไขมันในบ่อตักทุกๆสามเดือนถ้าบ้านนะ
ทุกสามเดือนใช่ไหมครับโอเค
อ่าใช่แต่ตะกร้าเนี่ยเอาออกทุกๆเดือน
อ๋อโอเค ผมจะได้แบบว่าแบรนด์ใหม่ละ
พอก่อน โอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้วันนี้ตอนนี้คูบอล นะครับผม Perfect Place นะครับวันอาทิตย์ด้วยสวัสดีตอนเช้าเลยครับก็ เรียบร้อยครับสำหรับงานนี้ระบบการวางท่อนะครับที่แอนเคลียร์ท่อไปแล้วเคลียร์ถังไปแล้วก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ระบบเส้นท่อใช้งานไม่ได้ขนาดท่อเล็กเกินไปนะครับเคลียร์ท่อใหม่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบกันใหม่อีกสี่ปีข้างหน้าครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับตามระยะเวลาของเส้นท่อโอเคครับพบกันใหม่ครับอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโทรมาปรึกษาก่อนนะครับผมไม่ไม่ทำไม่ว่าอะไรนะครับและอย่าลืมครับพบกัน แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ โอ้ good